มร้อยห้าสิบหกเน้นๆคิวโอเค แจ่มโคตรดอกนี้สีเขียวต้องเลยโอ้โหพันสองไปจ้ะดอกนี้ตัวเจได้ไหมมาไป สี่พันหกจุกๆไปจ้ะแม่วายเน้นๆไปอีกดอกนี้
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด
สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเจอบรรยากาศที่เกมล่าขุมทรัพย์ขุมทรัพย์แห่งแอสเทคนั่นเองนะคะอ่าก็ในวันนี้อยากจะบอกว่าเราพกงบกันมาแบบน้อยมากเลยแม่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะงานนี้เราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าเนาะว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะสาววิธีการเล่นของเราเนี่ยก็คือแบบง่ายมากๆเลยถ้าหากว่าตังของเราเพิ่มขึ้นเราก็จะเพิ่ม bet ขึ้นไปแต่ถ้าหากว่าตังของเราลดลงนะคะเราก็จะลด bet ตามลงไปด้วยนะแม่ก็คือเอาไปทำตามได้ตามสบายเลยไม่ห่วงไม่ห้ามไม่ว่ากันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพื้นฐานการเล่นแบบ basic basic อยู่แล้วนะแม่โอเคจวดไปยาวไปจ้ะโอเคสวยไหลต่อไหมสาวอือหือได้อยู่ขอสีน้ำเงินโอ้โหเรียบร้อยมาพอให้วายดอกนี้เน้นๆเอ้ยมันต้องแบบนี้จ้ะจวดต่อเลยจวดต่อเลยนี่เจ๋งจัดเจ๋งโคตรบอกเลยมาพอให้เน้นไปอีกสี่ร้อยกว่าบาทนะจ๊ะแม่แล้วก็วายโอเคเอามาอีกจวดมาอีกสาวยาวๆกันไปจ้ะนาทีนี้อะไรก็ได้ขอแค่แบบว่าไม่ได้กำไรเพิ่มก็คือพอใจที่สุดแล้วนะจ๊ะนาทีนี้โอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะคะไหลจวดเลยจ้าไหลยาวไปหลักพันไปเลยจ้า นี่แค่แบบว่าเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะแล้วคือ bet ขั้นต่ำของเราที่เราเล่นตอนนี้อยู่ที่ห้าบาทเท่านั้นเองเออตังเพิ่มเราก็เพิ่ม bet สิจ้ะแล้วก็ไปกันต่อเลยจ้า ยังไม่จบเกมง่ายๆนะจ๊ะบอกเลยอาจจะไปอย่าไปเกมนี้บอกเลยนะคะว่าเล่นง่ายแตกง่ายเนาะก็คือสมชื่อของเขาอะขุมทรัพย์แห่งแอสเทคอะก็มันขุมทรัพย์อะยังไงก็คือต้องได้กำไรเอ้ยเป็นไงแป๊บเดียวเข้า scatter ไปเลยจ้ะปังไม่ไหวจริงๆเกมนี้โอเคมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะสาวว่าสิบรอบสิบดอกของเราจะเจ้าจ้าถึงใจขนาดไหนนะจ๊ะก็ไหลไปเลยก็ช่วยกันไปนาทีนี้เน้นๆเออสวยจะสาวยาวๆต่อไหมอืมร้อยหกสิบแปดมาไปเอ้ย มาอีกหกรอบหกดอกของเราก็จวดไปก็ไหลยาวไปเลยถ้าหากว่าได้กำไรเยอะเราคงจะได้จบเกมไวนะคะแต่ว่าถ้ายังได้น้อยอยู่ยังไม่พอใจเนี่ยงานนี้มียาวแน่นอนอีกสองรอบสองดอกเออสองแปดแปดแล้วก็ไม่ไหลต่อเฉยอีกสองรอบของเราก็จวดกันมาแม่อืมร้อยห้าสิบหกเน้นๆคิวโอเค แจ่มโคตรดอกนี้สีเขียวต่อเลยโอ้โห พันสองไปจ้ะดอกนี้ตัวเจได้ไหมหมาไปอือหือสี่พันหกจุกๆไปจ้ะแม่วายเน้นๆไปอีกดอกนี้โอ้โหคือเลิศคือปังมากปังไม่ไหวจริงๆวันนี้ หกพันสองจุกๆไปจ้ะใครที่บอกว่าอยากจะแตกปังๆแบบนี้ต้องลองแล้วนะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสาวโอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะคะตังรวมๆรอบนี้ที่ได้มาก็คือ หกพันเจ็ดร้อย จุกๆไปจ้าจากต้นทุนของเราอะแค่ร้อยเดียวกลายเป็นตังหลายพันไปแล้วเยอะขนาดนี้จริงๆก็ถ้าหากเพื่อนๆพอใจแล้วก็จบเกมไปได้เลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะยังไม่จบเกมถอนตังนะจ๊ะเราจะเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยจ้าใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องอย่างเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงๆก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันละกันเนาะสาวแล้วคือเราก็คือเข้า scatter อีกแล้วอะโอ้โห คือปังไปถึงไหนโอเคก็มาดูไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่ารอบที่สองของเราที่เข้า scatter จะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะสาวรอบนี้อาจจะเป็นศึกตัดสินที่ทำให้เราจบเกมก็เป็นได้โอเคสวยขอสีม่วงๆข้างหน้าเลยลูกโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อืม ได้อยู่ อุ้ยเสียดายอ่ะไม่ไหลต่อ โอเค เราก็มาต่อกันเลยกันละกันนะจ๊ะอีกเก้ารอบเก้าดอกของเราเนาะสาวงานนี้ขอเจอไปโอ้ยสามพันหกแล้วก็มาฟเน้นๆจวดไปอีกแม่โอ้โหนึกว่าจะแบบโบบะถึงใจอุ้ยแต่ว่าสวยอยู่นะสามพันเจ็ดไปเลยเมื่อต่อกันเลยจะไม่แปดรอบแปดดอกของเรานะจ๊ะขอแบบจุกๆปังๆไปเลยนาทีนี้โอ้ยได้อยู่แล้วก็มาฟเน้นๆไปอีกดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบเลขสิบโอ้ยเกือบได้แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีงบน้อยทุนน้อยนะคะพกมาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรแบบนี้อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลยนะคะเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะจ๊ะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะลองซื้อฟีเจอร์จะเป็นก็คืออยากจะบอกว่าซื้อได้ตามสบายๆเพราะว่ามัน bet ขั้นต่ำอยู่แล้วซื้อแบบต่ำๆก็ได้เนาะบางอันก็เจ็ดสิบห้าบาทบางอันก็ห้าสิบบาทบางอันก็ร้อยเดียวก็มีนะจ๊ะลองซื้อได้เนาะสาวโอเคซื้อไปยาวไปโอ้โหวันนี้สวย สองพันหกร้อย หืมเสียดายไม่ไหลต่อแต่ว่าตัวคูณสูงมากเลยนะจ๊ะ สองพันหกร้อย เน้นๆไปจ้ะสาว มาต่อกันเลยก็แล้วกันนะคะอีกสี่รอบสี่ดอกของเราเป็นศึกตัดสินของเรานะจ๊ะนะตอนนี้โอเคได้อยู่แม่แล้วก็อือหือ เอาแล้วมันจะหมดเลยอ่ะ อ่ะได้ได้ได้ร้อยห้าสิบ รอบสุดท้ายจะสาวเน้นๆอุ้ยหมดเฉยเลยโอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะคะตังรวมๆของเราที่ได้มาก็คือหลักหมื่นกันไปเลยจ้ะคือปังคือเลิศคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลยนะคะเพราะว่าตังรวมๆของเราตอนนี้อยู่ที่ หมื่นแปดพัน ไปแล้วจากต้นทุนแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นและแตกปังๆแบบนี้ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะส่วนเราก็เสร็จกันไปเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย